สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำการนำเสนอข่าวในรูปแบบของ reader นะครับ reader เป็นการนำเสนอข่าวโดยผู้ประกาศข่าว อ่านข้อความต่างๆ สื่อสารถึงคุณผู้ชม โดยข้อมูลสิ่งหนึ่งที่ต้องเตรียมก็คือสคริปต์ข่าวนะฮะที่เห็นอยู่ในมือผมนี้คือสคริปต์ข่าวหนึ่งตัวอย่างเท่านั้นนะครับ เวลาที่เราจะอ่านเนี่ยเราจะใช้ข้อมูลนี้นะฮะอยู่ข้างๆ หรือไม่ก็บังเพื่อที่จะให้สายตาผู้ประกาศเนี่ยมองจ้องมองหรืออย่างหนึ่งก็ใช้วิธี prompter นะครับผม การนำเสนอข่าวในรูปแบบนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้ภาพ insert ประกอบ เพราะว่าข้อมูลที่มาเนี่ยเป็นข้อมูลที่รวดเร็ว เราเลือกจะใช้วิธีนี้ก็เพื่อให้ผู้ประกาศอ่านข้อมูลออกไปก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะลองทดสอบอวิธีการอ่านข่าวในรูปแบบของ reader นะครับ งานลอยกระทงทุกๆปีจะมีสีสันมาให้ชมกันมากนะครับ โดยเฉพาะการประดิษฐ์กระทงที่มีการประยุกต์ออกมาจากรูปแบบต่างๆ อย่างเช่นที่จังหวัดเชียงรายนะครับ มีการประดิษฐ์กระทงเพื่อออกมาจำหน่าย แต่กระทงที่เห็นไม่ใช่กระทงทั่วไปนะครับ เป็นกระทงที่ประดิษฐ์มาจากขนมปังครับ นี่นะฮะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่จะช่วยในการนำเสนอนะฮะที่สำคัญก็ต้องมีผู้ประกาศหลักและก็ตัวสคริปต์ต่างๆ ที่เราต้องเตรียมข้อมูลนะคะอย่าลืมนะครับ ขอบคุณครับ